สวัสดีครับ วันนี้ช่องไปกับเพื่อนจะพาไปชม ร้านกาแฟ ที่มีอยู่แถวสะพานนวรัตน์ของเรานี่เอง ชื่อร้านสุขพอดีครับ ในร้านก็ ประมาณนี้ครับผมร่มรื่นเขียวๆ นั่งสบายๆ ให้บรรยากาศร่มรื่น พักผ่อนสบายๆสำหรับคนที่ชอบกาแฟแล้วก็มาพักผ่อน เราต้องมาที่ร้านนี้กันเลยครับ เดินเข้าไปดูในร้านกันก่อน ตอนนี้มีอะไรบ้าง ด้านหน้าก็จะมี ประมาณตกแต่งชั้นวางของ มีจักรยานโบราณด้วย นี่ครับ มุมนั่งครับ มุมนั่งเป็นไงครับ โอ้โห วิวธรรมชาติครับ นี่ใครชอบเซลฟี่ พื้นที่สวยๆ มีที่นี่เลยครับ
I know that you've been gone, you and me, we don't belong. It only makes me strong. After the blood right now, don't wanna know one else. That's what I used to know. Reset my life after you go. And the wind blows like you had me so cold. Oh, oh, how did you not know? Since you left now and I'm starting to grow. Oh, oh, I want you to.